สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ กาก้า นักชกมวยไทยชาวกัมพูชา ที่เคยเสพยาเสพติด โดนตำรวจจับระหว่างขับรถเมื่อปลายปีที่แล้ว พบยาบ้า 5 เม็ดในกระเป๋ากางเกง ตำรวจเอาไปตรวจปัสสาวะต่อที่โรงพยาบาลพบฉี่ม่วง เจ้าตัวรับสารภาพซื้อมาจากพ่อค้าแถวรังสิตคลองหนึ่ง ค่ายต้องพาไปบำบัด ก่อนหน้านี้ก็เคยหนีค่ายไม่ยอมมาขึ้นชก จนเจ้าของค่ายต้องออกมาโพสต์ขอโทษที่นักมวยหายไป และมีเรื่องที่ทำน้ำหนักขึ้นชกไม่ผ่านบ่อย พฤติกรรมที่ผู้ใหญ่เอือมระอาหลายอย่าง ทั้งสปอนเซอร์และพ่อยกแม่ยก แต่ในหลายๆ ครั้งยังได้รับโอกาส เพราะเขานั้นเป็นนักมวยที่ชกเก่ง แต่การไม่มีไฟท์ขึ้นชกจนต้องกลับประเทศกัมพูชาไม่เกี่ยวกับเคยติดยานะครับ ผู้ใหญ่เคลียร์ให้แล้ว เดือนมีนาคมที่ผ่านมายังได้ขึ้นชก แต่ประเด็นหลักน่าจะมาจากดราม่ากุนขแมร์มีนักชกมวยไทยชาวกัมพูชาอีกหลายคนกำลังตัดสินใจจะกลับประเทศบ้านเกิด และบางคนนั้นกลับไปก่อนกาก้าแล้วก็มี ปลอแอดมินแค่มาเล่าประวัติให้ฟังเฉยๆ โดยส่วนตัวแอดมินแอนตี้นักกีฬาที่ใช้สารเสพติด โดยเฉพาะยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นคดีอาญาและต้องได้รับโทษตามปริมาณ เมทแอมเฟตามีน ไฮโดรคลอไรด์ที่อยู่ในยาบ้าว่ามีสารบริสุทธิ์จำนวนเท่าไหร่เช่น 0.25 กรัม เป็นต้น จริงๆ กฎหมายประเทศไทยเบามากนะครับ ถ้าเป็นบางประเทศน่ะ คุณติดคุกไปแล้ว หมดอนาคตห้ามลงแข่งอีก ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้มีข้อความเพิ่มเติมจากทางเพจ มวยมันส์มวยไทย มีข้อความดังนี้ครับ กาก้าลาแล้ว อยู่ไทยไร้คิวชก 3 เดือน หลังเกิดกระแสดราม่าหนัก ระหว่างวงการมวยไทยกับกุนขแมร์ทำให้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง จนโปรโมเตอร์รายการต่างๆในเมืองไทย ไม่กล้าที่จะนำนักชกชาวกัมพูชาขึ้นชก และส่งผลโดยตรงถึงกาก้าที่เป็นนักชกชาวกัมพูชาโดยกำเนิด แต่มาเติบโตและมีชื่อเสียงในประเทศไทย โดนหางเลขไปด้วย ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ เตรียมเก็บของกลับบ้าน เพื่อหาหนทางใช้ชีวิตใหม่ ขอบคุณพี่ชายที่ติดต่อผม เพื่อให้ผมกลับไปต่อยที่บ้าน ไปต่อยนอกครับ อยู่นี่ก็ไม่ไหวครับ โดนเขาแบนมา3 เดือนกว่าแล้ว ไม่มีรายการให้ผมเลย อาจจะเป็นเพราะผมเป็นกัมพูชามั้ง เขาเลยแบนไม่ให้ชก พอแบนผมน่ะ ไม่ให้ชก แล้วลูกเมียผมจะกินอะไร บีบผมทุกทางเพื่อให้ผมนั้นไม่มีรายได้มั้ง ผมเลยจะตัดสินใจเอาลูกเมียไปอยู่ที่บ้านเราดีกว่าครับอย่างน้อยน่ะก็ได้ชกตลอดมีเงินให้ลูกเมียใช้ผมต้องขอบคุณพี่ชายมากๆครับ ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่า มันหลายเรื่องโดยรวมๆน่ะ 1. เคยโดนจับยาเสพติด 2. หนีคู่ต่อสู้ไม่ยอมชกในไฟท์ที่เขาจัดให้ 3. ชกมวยไทยฝึกมวยไทยมาแต่เสือกบอกตัวเองคือมวยกุนขแมร์และล่าสุดน่ะโดนแบนยาว3เดือนนี่น่ะไม่รู้เรื่องอะไรแต่ในวงการมวยไทยนะเขาลือกันว่าตรวจโดปไม่ผ่านประมาณนั้นเลยโดนแบน3เดือนซึ่งถือว่าน้อยโคตรๆถัดไปนะครับคอมเมนต์ว่า ในไทยมีแต่ชกมวยไทยถ้าจะชกกุนขแมร์น่ะต้องไปชกที่เขมรก็ถูกแล้วถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ในเมื่อข้าวน้ำไทยไม่ได้ทำให้รู้สึกสำนึกได้ก็กลับบ้านกันไปเถอะขอให้ต่างด้าวที่ดีๆน่ะเท่านั้นที่จะได้อยู่ทำมาหากินต่อในผืนแผ่นดินไทยหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ บางทีก็งงกับเขมรนะว่ามีพี่ใหญ่เป็นจีนแทนที่จะเคลมจีนดันมาเคลมไทยแม่งดูย้อนแย้งทั้งที่จีนน่ะก็มีวัฒนธรรมเป็นพันๆปีเหมือนกัน โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่าอยู่ที่ประเทศตนเองก็เป็นพลเมืองชั้น3รองจากจีนเวียดนามมาทำงานที่ไทยก็เป็นแรงงานต่างด้าวชั้น3รองจากพม่า ลาวน่าสมเพชเขานะครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเพราะเขาน่ะไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเองละมั้งครับ และยิ่งได้ผู้นำที่เป็นแบบนี้น่ะบอกเลยนะ อีกหลายสิบปีก็ลืมตาอ้าปากไม่ได้ครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจีนมันอยู่ไกลไทยมันติดกันเคลมเสร็จจะได้รวมประเทศเลยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจีนมีอัตลักษณ์ที่ใครก็รู้ว่านี่คือจีนมันเคลมไม่ได้นะคะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า น่าจะใช่ครับแต่การกินแบบแปลกๆคล้ายๆกันอยู่นะครับฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า จีนได้ตบหัวคว่ำครับทุกวันนี้นะจีนทำไรคนเขมรตำรวจมันกล้าจับไหมล่ะครับเอาแค่นี้นะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เอี่ยวกับไทยเพื่อหวังประโยชน์ทางการเมืองแต่หากมองแบบร้ายสุดๆนะวงเล็บขอมโนล้วนๆความเกี่ยวพันทางประวัติศาสตร์ ที่ทั้งลาวและกัมพูชามีกับไทยคือไทยเคยอยู่ในฐานะเจ้าอาณานิคมของลาวกับเขมร แต่เขมรน่ะกำลังจะบิดว่าตัวเองคือเจ้าอาณานิคมทั้งที่ไม่มีความสามารถในการปกครองเป็นได้แค่ทาสที่ถูกปกครองคุ้นๆไหมเหมือนที่ฝรั่งเศสเขียนประวัติแบบสปินออฟ เพื่อผลประโยชน์ในการมีตัวตนของเขมร หากมองต่อมีความเป็นไปได้อย่างหนึ่ง คือยิวตะวันออกต้องการแบ่งไทยเหมือนที่ยิวตะวันตกต้องการ ปัจจุบันยิวตะวันออกมีฐานะไม่ต่างกับเจ้าอาณานิคมของลาวและกัมพูชา การใช้ชนวนที่ครั้งหนึ่งยิวตะวันตกทำไว้ พวกหางแดงมีส่วนไหนที่ประกาศแยกประเทศบ้าง ทางภาคเหนือล้านนา ทางแดงอีสาน ซึ่งทั้งสองฝั่งน่ะมีจุดร่วมกันกับลาวและเขมร การจบปัญหาที่ยิวตะวันตกเคยทำโดยยิวตะวันออกมีส่วนร่วมและสร้างความปลอดภัยที่ดีที่สุดคือให้ตัวเองอยู่ในฐานะเจ้าอาณานิคมเหมือนกับที่ยิวตะวันตกใช้ โดยใช้การเน้นประวัติศาสตร์ร่วม แต่บิดการเปลี่ยนให้ทาสเป็นชนชั้นนายและกฎเจ้าอาณานิคมเก่า บ่อจมตอ ขึ้นยูเนสโกได้เพราะเอกสารยืนยันจาก จุดๆๆอย่าลืมความเป็นไปได้ที่ว่าหากไทยเกิดพลาดทำสงครามกับเขมร คิดว่าเจ้าอาณานิคมใหม่จะเข้ามาเอี่ยวหรือไม่ในเมื่อหลักการประเทศเดียวเป็นยุทธศาสตร์ความมั่นคงไม่แปลกหากยิวตะวันออกเปิดหน้าสองหน้า โจมตีวงเล็บบิดเบือนทางประวัติศาสตร์ผ่านลาวและเขมรและออกมาแก้ต่างทางการทูตในบางครั้งวงเล็บมโน มีความเป็นไปได้ที่สร้างความมั่นคงจากทั้งยิวตะวันตกและยิวตะวันออกโดยมาเป็นเจ้าของเองสุภาษิตตั๊กแตนจับจักจั่น นกขมิ้นอยู่ข้างหลังยิวตะวันตกวางแผนต้องการแยกเหนืออีสานนกขมิ้นอย่างยิวตะวันออกก็มีโอกาสให้เหนืออีสาน เป็นส่วนหนึ่งเช่นกันมโนนะ ภูมิรัฐศาสตร์มือที่มองไม่เห็น คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่า จีนน่ะพี่ใหญ่อำนาจชี้เป็นชี้ตายเขมรได้เขมรไม่กล้าด้วยหรอกส่วนไทยบ้านใกล้เรือนเคียง วัฒนธรรมหลายอย่างใกล้เคียงกันแถมอยากทำอะไรดูเหมือนพี่ไทยจะทำอะไรเหม็นไม่ได้นอกจากแช่งชักด่าทอ น้องเหม็นน่ะก็เลยได้ใจเอาใหญ่ นี่ถ้าพี่ไทยน่ะเข้มแข็งเด็ดขาดกว่านี้เขมรเขาไม่กล้าด้วยหรอกซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ มหาวิทยาลัยศิลปากรเขมรหรือ Royal University of Fine Arts ประกาศสอนคอร์สวาดภาพแบบเสียเงินเรียน แต่นำภาพลายเส้นไทยลงโปสเตอร์ประกอบรายละเอียด คณะจิตรกรรมแห่งมหาวิทยาลัยหลักของประเทศ แสดงความไร้ภูมิ ในหลักสูตร ลายเส้น ศิลปะเขมรทำการขโมยความรู้จากหลักสูตรไทยไปอวดอ้าง แบบนี้ยังมีหน้าไปเปิดสอนใครด้วยเหรอคะ ภาพนี้คือ พิเภกจากหนังสือศิลปะการเขียน พระ นาง ยักษ์ ลิง ซึ่งรวบรวมความรู้จิตรกรรมไทย ด้วยศิลปินชาวไทย เผยแพร่เป็นรูปเล่ม สามารถหาซื้อได้ทั่วไป หลายปีมาแล้วที่คนเขมรแฝงตัวตามกลุ่มลายเส้นไทย ใน Facebook จำนวนมาก ทั้งเรียนรู้ ก๊อป หาซื้อหนังสือ สมุดภาพไปตามคำแนะนำ ไปสร้างผลงานของตนเอง เรียกเป็นศิลปะเขมร กันหน้าตาเฉย ลายเส้นกับเรื่องราวเป็นคนละเรื่องกัน เมื่อเขมรบอกตนเองมี รามเก วงเล็บ รามายณะฉบับเขมร ก็ต้องเล่าเรื่องด้วย ลายเส้นจิตรกรรมเขมรที่มาจากกำแพงวัดเขมร ไม่ใช่ฉวยลายเส้นจิตรกรรมไทยบนเรื่องรามเกียรติ์ไทย เอาไปเล่าเรื่องของตัวเอง ทุกวันนี้น่ะ ยังไม่มีบุคลากรเขมรรวบรวมความรู้ลายเส้นเขมรจากกำแพงวัดเขมรได้ครบถ้วน เพราะขาดองค์ความรู้และต้องใช้เวลานาน ที่สำคัญน่ะ มันไม่สวยอย่างลายเส้นไทย ปัจจุบันการฟื้นฟูศิลปะชาติเขมร เลยใช้วิธีฉวยวิชาความรู้ สำเร็จรูปลายเส้นไทยไปเลยมันง่ายดี ไม่เว้นแม้แต่มหาวิทยาลัยศิลปากรเขมร ซึ่งเป็นแหล่งความรู้หลักของประเทศ อีกเขมร ขี้ขโมย ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ได้เวลาสนุกแล้วสินะ ได้เวลาสนุกแล้วสิ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากระทรวงวัฒนธรรมน่าจะทำอะไรหน่อยนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ขออนุญาตนะครับ อย่าเรียกว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรเขมรเลยครับ เรียกแค่ว่ามหาวิทยาลัยศิลปะเขมร ก็น่าจะพอแล้ว มหาวิทยาลัยศิลปากรไม่เคยเปิดวิทยาเขตที่เขมรนะครับ มีแต่ที่นครปฐมกับเพชรบุรี อย่าไปยกย่องโรงเรียนสอนเขียนรูปของเขมรเลยครับ ฟังแล้วค่อนข้างแปลงๆ อย่างไรชอบกล ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ามันคือการเปรียบเปรยครับ อย่าไปคิดอะไรมาก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าต้องคิดครับ รายละเอียดแบบนี้น่ะเป็นอันตราย อีกอย่างคือชื่อสถาบันการศึกษา มีกฎหมายลิขสิทธิ์คุ้มครองอยู่นะครับ จะเอาไปใช้โดยไม่ขออนุญาตไม่ได้ แล้วผู้โพสต์ไม่ได้บอกว่าเป็นการเปรียบเทียบ แต่ตั้งชื่อภาษาไทยให้เขาเรียบร้อยเลย จะยกย่องแทนเขมรทำไมล่ะครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ก็ไม่ได้บอกว่าวิทยาเขตจากไทยนี่คะ แต่เพราะเขมรมัน wannabe วางผังระบบตามไทยทุกอย่าง ทุกกระทรวงรวมถึงกระทรวงศึกษาธิการด้วย เมื่อมันใช้คำว่า Fine Arts ซึ่งก็ตรงที่สุดกับคำว่าศิลปากร กล่าวคือ กรมศิลปากร Fine Arts of Department ดังนั้นน่ะ Royal University of Fine Arts ก็พอจะเทียบเคียงเรียกเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรเขมรได้อยู่ค่ะ แต่ก็ขอให้เป็นที่รู้กันว่าอ่อนดอยก็พอค่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเป็นถึงสถาบันการศึกษาระดับชาติของกัมพูชา แต่พฤติกรรมต่ำตมไร้มาตรฐานทางวิทยาการใดๆน่ะถึงกับกล้าละเมิดทางจริยธรรมโดยการคัดลอกผลงานของผู้อื่นน่าอับอายมาก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ